แจกเงิน สามพัน และช็อปดีมีคืน เริ่มดีเดย์วันนี้ โครงการคนละครึ่ง และช็อปดีมีคืน เริ่มใช้จ่ายวันแรกในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ นายพรชัย ธีระเวช ที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงิน สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะรองโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่า ขณะนี้โครงการคนละครึ่ง มีความพร้อมในการรับรองระบบการใช้จ่ายของประชาชน ที่จะเริ่มใช้จ่ายวันแรกวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป ล่าสุด มีประชาชนลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม แล้วจำนวน หกล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คน ในจำนวนนี้ผ่านขั้นตอนการตรวจสอบ ซึ่งได้รับสิทธิ์ใช้จ่ายตามโครงการจำนวน หกล้านสี่แสนสองพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด คน ยังคงเหลือสิทธิ์ให้ประชาชนที่สนใจลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้อีก สาม ล้านคน ประชาชนที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันสิทธิ์แล้ว ขอให้ติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตัง และยืนยันตัวตนให้เรียบร้อย จากนั้นเติมเงินจำนวนเท่าใดก็ได้ ตามต้องการเข้าไปในแอปพลิเคชันเป๋าตัง ก็จะสามารถใช้สิทธิ์ซื้อสินค้ากับผู้ประกอบการร้านค้า ที่มีแอปพลิเคชันถุงเงิน ที่เข้าร่วมโครงการได้ทันที ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา โดยสำหรับการใช้จ่ายแต่ละครั้ง รัฐจะร่วมจ่ายครึ่งหนึ่ง แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน และไม่เกิน สามพัน บาทตลอดระยะเวลาโครงการ เช่น การใช้จ่ายในครั้งแรก หากท่านต้องการจ่ายค่าอาหาร สองร้อย บาท ท่านต้องมีเงินในเป๋าตังอย่างน้อย หนึ่งร้อย บาท เพื่อสแกนจ่ายเงินกับร้านค้าถุงเงิน และรัฐจะร่วมจ่ายให้ร้านอีก หนึ่งร้อย บาท ซึ่งท่านจะเหลือวงเงินร่วมจ่ายจากรัฐ สองพันเก้าร้อย บาท หรือหากท่านจะจ่ายค่าสินค้าจำนวน สี่ร้อย บาท ท่านต้องมีเงินในเป๋าตังอย่างน้อย สองร้อยห้าสิบ บาท รัฐจะร่วมจ่ายให้ร้านค้า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และท่านจะเหลือวงเงินใช้จ่ายจากรัฐ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท สำหรับร้านค้าที่ผ่านการตรวจสอบเข้าร่วมโครงการ และมีแอปพลิเคชันถุงเงินแล้ว ขอให้อัปเดตแอปพลิเคชันให้เป็นปัจจุบัน และกดปุ่มยอมรับข้อตกลง และเงื่อนไขโครงการผ่านแอปพลิเคชันดังกล่าวก่อนด้วย เพื่อให้พร้อมกับการสแกนจ่ายเงินด้วยแอปพลิเคชันเป๋าตังของประชาชนได้อย่างราบรื่น โดยขณะนี้มีร้านค้าที่สมัครเข้าร่วมโครงการจำนวนกว่า สามแสน ร้านค้าทั่วประเทศ ซึ่งประชาชนสามารถสังเกตร้านค้าดังกล่าว จากสัญลักษณ์โครงการคนละครึ่งที่หน้าร้านค้า และค้นหารายชื่อและที่ตั้งร้านค้าได้จาก ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม อีกทางหนึ่ง รองโฆษกกระทรวงการคลังกล่าวว่า โครงการช็อปดีมีคืน ให้ประชาชนนำรายจ่ายสินค้ากับร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีมาหักลดหย่อนภาษีได้ สามหมื่น บาท ก็เริ่มมีผลตั้งแต่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เช่นกัน ซึ่งประชาชนต้องเลือกใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง หรือโครงการช็อปดีมีคืน โครงการใดโครงการหนึ่งเท่านั้น ลงทะเบียนคนละครึ่ง ล่าสุดทะลุ หก ล้านแล้ว แต่ยังเหลือสิทธิ์รับเงิน สามพัน บาทเป๋าตัง ลงทะเบียนคนละครึ่ง ล่าสุดยอดลงทะเบียนทะลุ หก ล้านรายแล้ว ผู้สนใจเร่งลงทะเบียนใช้แอปเป๋าตัง ใช้จ่าย สามพัน บาทในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ มาตรการคนละครึ่ง เปิดลงทะเบียนให้ประชาชนที่สนใจเข้าร่วมโครงการ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจรากฐาน สำหรับผู้ประกอบการรายย่อย อาทิ หาบเร่ แผงลอย ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ผ่านการใช้งานแอปเป๋าตัง มีกลุ่มเป้าหมายนี้ทั้งสิ้น สิบ ล้านราย ความเคลื่อนไหวล่าสุดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยอดผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้มีการลงทะเบียนไปแล้วเกือบ เจ็ด ล้านราย โดยสิทธิ์คงเหลือสำหรับมาตรการดังกล่าวในขณะนี้ สามารถเช็คยอดการใช้สิทธิ์ได้ที่หน้าเว็บไซต์คนละครึ่ง โดยเข้าไปที่เมนู ดูจำนวนสิทธิ์คงเหลือ เช็คล่วงหน้า ตารางบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความช่วยเหลือรายการสุดท้ายสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในเดือนนี้ได้โอนเข้าครบแล้วในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา The Bangkok Insight จึงชวนมาเช็คตารางเงินเข้าเดือนใหม่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่ามีความช่วยเหลืออะไร และเงินเข้าวันไหนบ้าง ตารางเงินเข้าบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีทั้งหมด หก รายการ ในจำนวนนี้มี สอง รายการที่สามารถกดเงินสดได้ วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่ง ค่าเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะ ซึ่งไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ค่ารถโดยสารรถประจำทางขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ และรถไฟฟ้า ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งได้รับเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนในกรุงเทพ และ หก จังหวัดปริมณฑล ได้แก่ นนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาคร และนครปฐม ค่ารถโดยสารบขส ห้าร้อยบาทต่อคนต่อเดือน ผู้ถือบัตรคนจนจะได้รับสิทธิ์ทุกคน และใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ไม่เกินวงเงินที่กำหนด โดยนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรคนจนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารบขส ค่ารถไฟ ห้าร้อยบาทต่อคนต่อเดือน ผู้ถือบัตรจะได้รับสิทธิ์ทุกคน และใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ไม่เกินวงเงินที่กำหนด โดยสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วรถไฟ สอง วงเงินช่วยเหลือค่าสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษา และวัสดุการเกษตร ในร้านธงฟ้าประชารัฐและร้านอื่นๆ ที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด ซึ่งผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน จะได้รับวงเงินทุกคน และใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด และไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ผู้ถือบัตรที่มีรายได้น้อยกว่า สามหมื่น บาทต่อปี ได้รับวงเงิน สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ผู้ถือบัตรที่มีรายได้ระหว่าง สามหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทต่อปี ได้รับวงเงิน สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือน สาม วงเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคและบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษา และวัสดุการเกษตร เพิ่มเติมจำนวน ห้าร้อย บาท การเพิ่มจำนวนเงิน ห้าร้อย บาทดังกล่าว เป็นไปตามโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งผ่านความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีแล้ว โดยจะเพิ่มวงเงินค่าซื้อสินค้าให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน ทุกคนจำนวน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สี่ ส่วนลดค่าก๊าซ แอล พี จี สี่สิบห้า บาทต่อคนต่อ สาม เดือน โดยผู้ถือบัตรจะได้รับทุกคน และสามารถใช้สิทธิ์ได้โดยการนำบัตรไปซื้อก๊าซกับร้านที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงาน ใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ภายในระยะเวลา สาม เดือน แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด และไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้า ค่าน้ำประปาฟรี หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์คือ ครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์เดือนละ หนึ่งร้อย บาท และลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว กรุงเทพและปริมณฑล ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์การประปานครหลวง ต่างจังหวัดลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์การประปาส่วนภูมิภาค ทั้งนี้เมื่อบิลค่าน้ำมา ผู้ได้รับสิทธิ์ต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูล และทำการโอนเงินสดให้กลับเข้าบัตรคนจนในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน และสามารถนำบัตรมากดเงินสดใช้ได้เลย หก ค่าไฟฟ้าฟรีไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ครัวเรือนที่ได้รับสิทธิ์คือ ผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเดือนละ สองร้อยสามสิบ บาท และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว กรุงเทพและปริมณฑล ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์การไฟฟ้านครหลวง ต่างจังหวัดลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ทั้งนี้เมื่อบิลค่าไฟฟ้ามา ต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูล และทำการโอนเงินสดให้ กลับเข้าบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และสามารถนำบัตรมากดใช้เงินสดได้เลย